สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ ก็จะเข้าสู่ รายการปกติก็คือ เรื่องของ playlist รู้ไว้ก่อนไปพบโหร ซึ่งในตอนนี้ผมก็จะยกเรื่องทางโหราศาสตร์เรื่องหนึ่งที่ ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องราวพื้นฐานแต่ก็เป็นเรื่องหลักเกณฑ์ที่ สำคัญสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยเลยทีเดียวเรื่องที่จะคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องอนุเกษตร ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็จะทราบ หรือเคยได้ยินคำว่าอนุเกษตรกันมาแบบชินหู แต่เนื่องจากความคุ้นเคยนี่เองจึงทำให้บางครั้งผู้ที่เป็นโหรอาจจะหลงลืมในบางประเด็นหรือเกิดความผิดพลาดในการพยากรณ์ดวงชะตาต่างๆได้เช่นกัน ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวของอนุเกษตรผู้สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็ควรทำความรู้จัก กับเรื่องพื้นฐานที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับมาตรฐานเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นเกี่ยวพันกันกับเรื่องอนุเกษตรนั่นก็คือเรื่องของปริวัตนเกษตร ซึ่งคำนี้นะครับปริวัตนเกษตรก็จะมาจากคำภาษาบาลีที่ผสมกันสี่คำคือคำว่าปริวัติคำว่าตะคำว่านะแล้วก็คำว่าเกษตรซึ่งนำมารวมกันก็มีความหมายถึง การสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน เป็นการข้ามเพื่อนำไปสู่เรือนเกษตร หรือแปลได้อีกความหมายหนึ่งว่าการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเรือนเกษตรกันนั่นเอง ในทางโหราศาสตร์จะใช้คำว่าปริวัตนเกษตรแสดงให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะในดวงชะตาที่ดาวพระเคราะห์ต่างๆก็จะสลับเรือนเกษตรกันอาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่กรณีดาวพระเคราะห์สองดวงสลับกันหรือกรณีที่เกิดขึ้นกับดาวพระเคราะห์ หลายดวงก็ได้นะครับ ส่วนคำว่าอนุเกษตรนั้นก็มาจากคำสองคำเหมือนกันก็คือคำว่าอนุซึ่งเราค่อนข้างจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงแต่ความหมายของคำว่าอนุ ซึ่งหมายถึงคำว่าน้อยนั่นเอง แต่จริงๆแล้วคำว่าอนุยังมีความหมายอย่างอื่นนะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์จะใช้กันมากก็คือความหมายที่แปลว่า ภายหลังหรือแปลว่าตามมาหรือตามมาในภายหลังซึ่งคำว่าอนุนี้ก็จะใช้เป็นคำประกอบหน้าคำศัพท์ภาษาบาลีหรือคำศัพท์ภาษาสันสกฤตเช่นคำว่าอนุชนอนุวงศ์อนุชาอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วโดยทั่วไปนะครับศัพท์ทั่วไปในยุคก่อนแม้แต่ในทางโหราศาสตร์คำว่าอนุก็จะเน้นความหมาย ที่หมายถึงการที่ ตามมาในภายหลังมากกว่าความหมายในแง่ของปริมาณว่าน้อยนะครับ ส่วนคำว่าเกษตรก็จะมีความหมายถึงความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ความหนักแน่นความเป็นปึกแผ่นซึ่งผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยมาก็คงจะคุ้นเคยกันกับศัพท์คำว่าเกษตรดีอยู่แล้ว คำว่าอนุเกษตรเมื่อนำมารวมกันก็จะมีความหมายในทางโหราศาสตร์ว่า ความเป็นเรือนเกษตรที่จะตามมาในภายหลังซึ่งในดวงชะตาจะเกิดกรณีนี้ขึ้นก็เมื่อมีดาวพระเคราะห์สลับเรือนกัน โดยลักษณะการเป็นอนุเกษตรในดวงชะตานั้นส่วนใหญ่เราก็จะหมายความไปถึงการที่ดาวพระเคราะห์เพียงสองดวงสลับเรือนกันอยู่ ถ้าพิจารณาความหมายของปริวรรตนเกษตรและก็อนุเกษตรแล้วเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับเราก็สามารถกล่าวได้ว่าอนุเกษตรจริงๆก็คือ เป็นสับเซตหรือเซตย่อยของปริวรรตนเกษตรนั่นเองซึ่งในการศึกษาโหราศาสตร์ตอนนี้เฉพาะตอนนี้นะครับเราก็จะคุยกันเฉพาะเรื่องของอนุเกษตรเท่านั้น คราวนี้เราลองมาดูเรื่องของรูปแบบอนุเกษตรซึ่งจากความหมายของอนุเกษตรที่จะมีสภาวะของความเป็นเรือนเกษตรที่จะตามมาในภายหลังนั้นแสดงให้เห็นว่าในพื้นดวงชะตาภพเรือนดังกล่าวไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เป็นเรือนเกษตรมาก่อน แต่จะเป็นอนุเกษตรได้จากการมีภพเรือนสองภพเรือน ที่มีดาวพระเคราะห์เจ้าเรือนของสองภพเรือนนั้น มาสถิตสลับเรือนกันอยู่โดยมีรูปแบบการสลับเรือนที่ แตกต่างกันนะครับไม่ได้มีรูปแบบเดียวในการสลับเรือนของดาวพระเคราะห์สองดวง รูปแบบแรกของอนุเกษตรก็คือการที่ เริ่มต้นดาวพระเคราะห์สองดวงนั้นจะอยู่ในลักษณะของ การที่ได้มาตรฐานปลักเกษตรซึ่งอนุเกษตรรูปแบบนี้ในพื้นดวงชะตาก็จะมีดาวพระเคราะห์ได้มาตรฐานปลักเกษตรสองดวงสถิตในราศีที่เล็งกันอยู่เช่นในพื้นดวงชะตามีดาวอังคารสถิตราศีตุลซึ่งเป็นเรือนของดาวศุกร์แล้วก็มีดาวศุกร์สถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนของดาวอังคารโดยดาวสองดวงนี้ถ้าดูก็จะอยู่ได้มาตรฐานปรักเกษตรทั้งสองดวง รูปแบบของอนุเกษตรในรูปแบบนี้ตำราโหราศาสตร์ไทยบางตำราก็จะเรียกลักษณะเฉพาะ ว่าเป็นการสับเรือนครองนะครับสับเรือนครองก็หมายถึงว่าสับเรือนกันครองราศีนั้น รูปแบบที่สองก็คือรูปแบบอนุเกษตรที่เริ่มต้นจากการแลกเรือนตามปกติ ซึ่งอนุเกษตรรูปแบบนี้ในพื้นดวงชะตาก็จะคล้ายกันกับรูปแบบแรก คือมีดาวพระเคราะห์ดวงแรกไปสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระเคราะห์ดวงที่สอง ในขณะเดียวกันดาวพระเคราะห์ดวงที่สองก็สลับมาสถิตอยู่ที่เรือนของดาวพระเคราะห์ดวงแรกแต่เป็นการแลกเรือนกันเท่านั้นโดยไม่ได้มี ดาวพระเคราะห์ใดเป็นปรักเกษตร รูปแบบของอนุเกษตรในลักษณะนี้ตำราโหราศาสตร์ไทยบางตำราก็จะเรียกเฉพาะว่าเป็นการแลกเรือนครองนะครับก็คือแค่แลกเรือนกัน คราวนี้เราลองมาดูเรื่องราวของผลกระทบ ของอนุเกษตรที่มีต่อดวงชะตา ดาวพระเคราะห์ที่เข้าเกณฑ์อนุเกษตรนั้นถ้าพิจารณากันจากความหมายของอนุเกษตรแล้วก็จะเห็นว่าตำราโหราศาสตร์ไทยก็ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าความเป็นเรือนเกษตรที่จะตามมาในภายหลัง ซึ่งก็จะมีความหมายว่า ความมั่นคงความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความเป็นปึกแผ่นหรือ เรื่องราวในฐานะที่เป็นเรือนเกษตรของภพเรือนนั้นๆไม่ว่าจะเป็น สุภสถานภพหรือทุสถานภพ ของภพเรือนทั้งสองนั้น เจ้าชะตาจะไม่มีอยู่ในช่วงที่ แรกเริ่มในการดำเนินครรลองชีวิตแต่เป็นสิ่งที่เจ้าชะตาจะได้รับมาในภายหลังโดยรูปแบบวิธีการที่เจ้าชะตาแต่ละเจ้าชะตาได้มานั้นก็คือมาตรฐาน เกษตราธิบดีในภายหลังก็จะขึ้นอยู่กับรูปแบบของอนุเกษตรในพื้นดวงชะตานั้นๆซึ่งก็อย่างที่กล่าวว่า มีอยู่สองรูปแบบด้วยกันที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นเอง จากรูปแบบแรกคือกรณีที่อนุเกษตรเริ่มต้นจากมาตรฐานปรเกษตรหรือเป็นรูปแบบของ ที่เรียกว่าการสับเรือนครอง อนุเกษตรในลักษณะนี้ก็จะส่งผลให้การดำเนินครรลองชีวิตของเจ้าชะตาในระยะแรกเป็นไปตามมาตรฐาน ปรเกษตรคือจะเริ่มจากการไม่มีเริ่มจากการที่ขาดแคลนความยากลำบากการประสบปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาส่งผลให้ในช่วงเริ่มต้นนี้เจ้าชะตาจะรู้สึกถึงความที่ไม่มั่นคง รู้สึกถึง การดำเนินครรลองชีวิตที่ยากลำบากจนผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปแล้วดาวพระเคราะห์ทั้งสองดวงจึงจะแสดงผลกระทบต่อเจ้าชะตาในรูปแบบเดียวกันกับ มาตรฐานเกษตราธิบดีของภพเรือนนั้น รูปแบบที่สองก็คือกรณีที่เป็นอนุเกษตรแบบแลกเรือนกันครองตามปกติอนุเกษตรในลักษณะนี้ก็จะส่งผลให้การดำเนินครรลองชีวิตของเจ้าชะตาในระยะ แรกเริ่มก็จะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ไม่ประสบกับความยุ่งยากลำบากหรืออุปสรรคปัญหามากนักเป็นครรลองชีวิตที่เรียกว่า สามัญธรรมดาทั่วๆไปจนผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วดาวพระเคราะห์ทั้งสองดวงที่แลกเรือนกันจึงแสดงผลกระทบต่อเจ้าชะตาในรูปแบบเดียวกันกับดาวพระเคราะห์ที่เรียกว่าได้มาตรฐานเกษตราธิบดีคราวนี้เราลองมาดูว่าในการพิจารณาผลกระทบจากอนุเกษตรมีข้อสังเกตใดๆบ้างที่โบราณอาจารย์ท่านได้ เรียกว่าวางเป็นข้อสังเกตกันเอาไว้ซึ่งการพิจารณาผลกระทบจากอนุเกษตรนั้น ในตำราโหราศาสตร์ไทยต่างๆก็จะกล่าวถึงในรูปแบบกว้างๆเท่านั้นซึ่งโบราณอาจารย์หลายท่านก็จึงมีรูปแบบหลักเกณฑ์ในการพิจารณารวมถึงทัศนะมุมมองที่แตกต่างกันออกไปหลากหลายประเด็นจึงขอนำมาเป็นข้อสังเกตให้ผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยได้เป็นแนวทางในการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ประการแรกในการพิจารณาผลกระทบนั้นโบราณอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะมีทัศนะมุมมองที่เหมือนกันคือหลักเกณฑ์สำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาก่อนก็จะมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน ซึ่งเรื่องแรกก็คือภพเรือนที่เกี่ยวข้องซึ่งจะเป็นตัวบอกว่าจะแสดงผลกระทบในเรื่องใด เรื่องที่สองก็คือหน้าที่และความหมายของดาวพระเคราะห์ที่เป็นดาวอนุเกษตรสองดวงนั้น ครับอันนี้ก็เรียกว่ามุมมองของโบราณอาจารย์ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับไปในทิศทางเดียวกันข้อสังเกตที่สองกรณีที่มีดาวเจ้าเรือนทุสถานภพคือเจ้าเรือนภพอลิภพมรณะภพวินาศ เข้ามาร่วมอยู่ใน ดาวอนุเกษตรด้วยนั้นในเรื่องนี้โบราณอาจารย์ท่านมีทัศนะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเป็นสองทัศนะด้วยกัน ทัศนะแรกก็มีความเห็นว่าอนุเกษตรนั้นจะช่วยลดทอนผลเสียที่จะเกิดจาก ภพเรือนที่เป็นทุสถานภพได้ก็เรียกว่าทำให้สถานการณ์ของความเป็นทุสถานะ เบาบางลง ส่วนทัศนะที่สองก็จะมีความเห็นว่าถ้ามีทุสถานภพเข้าร่วมด้วย ผลแห่งมาตรฐานเกษตราธิบดีประจำทุสถานภพนั้นก็จะแสดงความเสียหายความวิบัติให้ เกิดขึ้นได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็เป็นทัศนะมุมมองที่แตกต่างกันก็ฝากให้ผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ไทยลองนำไปติดตามวิเคราะห์ศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ ส่วนข้อสังเกตที่สาม เป็นเรื่องของการแสดงผลกระทบจากมาตรฐานเกษตราธิบดีที่ตามมาในภายหลังนั้นก็ยังมีมุมมองที่แตกต่างกันออกเป็นสองทัศนะด้วยกัน อย่างแรกทัศนะแรกก็มีมุมมองว่าผลกระทบที่จะได้รับนั้นซึ่งก็เป็นผลกระทบในภายหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่แสดงออกในทางที่เป็นคุณหรือผลกระทบที่เป็นโทษเจ้าชะตามีโอกาสจะได้รับเท่ากันกับผลกระทบ จากมาตรฐานเกษตราธิบดีตามปกติเพียงแต่ช่วงเวลาที่ได้รับนั้นก็จะ ล่าช้ากว่านั่นเองก็คือตามความหมายของคำว่าตามมาในภายหลังแต่ปริมาณนะครับถ้าเราเทียบถึงปริมาณในทัศนะนี้ก็คือ ในแง่ของมาตรฐานเกษตราธิบดีปกตินะครับเคยได้รับเท่าไหร่มาตรฐานอนุเกษตรเมื่อเริ่มได้รับแล้วก็จะได้รับ เท่าๆกันกับที่มาตรฐานเกษตราธิบดีนั่นเองส่วนข้อสังเกตที่สามในเรื่องของทัศนะ ที่สองที่เป็นมุมมองที่เห็นว่าผลกระทบที่เจ้าชะตาจะได้รับทั้งด้านบวกและด้านลบนั้น เจ้าชะตาก็จะได้รับน้อยกว่าที่ได้รับตามมาตรฐานเกษตราธิบดีตามปกติซึ่งอันนี้ก็เป็นการตีความหมายตามคำว่าอนุซึ่งแปลว่า น้อยด้วยเช่นกัน ดังนั้นโบราณอาจารย์บางท่านก็จะเรียกอนุเกษตรในลักษณะนี้ว่าเป็นเกษตรน้อยนั่นเอง ข้อสังเกตที่สี่ในกรณีที่เป็นปริวรรตนเกษตรซึ่งจะมีดาวพระเคราะห์สลับเรือนกันตั้งแต่สามดวงขึ้นไปตำราโหราศาสตร์ไทยบางตำรานะครับก็จะเรียกว่าเป็นการสลับเรือนครอง หรือในบางตำราก็จะเรียกว่าเป็นมหาเกษตรนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นเรียกว่าเป็นทัศนะเพิ่มเติมเป็นความรู้เพิ่มเติม ข้อสังเกตที่ห้า ก็คือเรื่องทัศนะของโบราณอาจารย์ในเรื่องของอนุเกษตรที่มีมุมมองตรงกันก็คือผลกระทบตามมาตรฐานเกษตราธิบดีที่จะตามมาใน ภายหลังนั้นจะส่งผลกระทบในด้านบวกหรือด้านลบ หรือจะส่งผลกระทบมากหรือน้อยสิ่งสำคัญนะครับที่โบราณอาจารย์ท่านว่าก็คือเจ้าชะตานั้น ได้กระทำปัจจุบันกรรมเป็นเช่นไรเพราะว่า ลักษณะของอนุเกษตรก็คือตามมาในภายหลัง แต่โบราณอาจารย์ท่านว่าถ้ารออยู่เฉยๆไม่ลงมือทำสิ่งที่จะตามมาก็จะไม่ปรากฏด้วยเช่นกันนั่นคือเหตุที่โบราณอาจารย์ท่านถึงได้กล่าวว่า เจ้าชะตาจะได้รับผลอย่างไรจากอนุเกษตรนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจุบันกรรมของเจ้าชะตานั่นเองข้อสังเกตที่หกนอกจากจะมีการศึกษาถึงดาวพระเคราะห์ที่แลกเรือนเกษตรกันแล้ว ในทางโหราศาสตร์ไทยในระดับขั้นสูงขึ้นไปนะครับจริงๆก็ยังมีการศึกษาต่อเนื่องไปถึงเรื่องดาวพระเคราะห์ที่แลกเรือนอุดหมายถึงว่าเป็นแต่ละดวงก็เป็นอุดนะครับแต่ว่าสลับเรือนกันหรือ ดาวพระเคราะห์ที่เป็นนิดแต่สลับเรือนกันด้วยซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็เรียกว่าปริวัตนอุดหรือปริวัตนนิดซึ่งก็ นำมากล่าวพอให้ท่านเป็นที่รู้จักนะครับเราก็คงยังไม่ศึกษากันก่อนในตอนนี้ก็คงศึกษากันต่อในตอนถัดๆไป การศึกษาทำความเข้าใจเรื่องอนุเกษตรซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเกณฑ์หนึ่งในโหราศาสตร์ไทย ที่จะช่วยให้ผู้ที่เป็นโหรสามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้ ชัดเจนถูกต้องและก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั้นก็อยากบอกทุกท่านว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้เป็นโหร จะต้องหมั่นทบทวนกฎเกณฑ์ต่างๆรวมถึงความรู้พื้นฐานทางโหราศาสตร์ไทยที่ท่านได้เคยศึกษามาแล้วให้แม่นยำก็จะเป็นการช่วยเสริมในการพิจารณาเรื่องราวของอนุเกษตรให้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็อันนี้เป็นเรื่องหลักเกณฑ์ธรรมดาธรรมดานะครับในทางโหราศาสตร์ไทยแต่เราเองก็มักจะ หลงลืมได้ง่ายหรือหลงประเด็นกันได้ง่ายก็เรียกว่านำมาให้ท่านได้ศึกษาค้นคว้ากันเพิ่มเติมด้วยแล้วก็จะได้นำไปใช้งานในฐานะที่เป็นโหรได้อย่าง ชัดเจนถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับในตอนถัดไปเราจะคุยกันถึงเรื่องอะไรในประเด็นไหนก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ